สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาทุกคนไปที่ประเทศลาวนะครับ อย่างที่รู้กันว่าประเทศลาวตอนนี้เนี่ยมีห้างไทยที่เพิ่งไปเปิดในประเทศลาวได้ไม่นานนะครับผมนั่นก็คือ Big C นั่นเองสำหรับห้าง Big C นี่ก็เป็นห้างธุรกิจของคนไทยเป็นอีกหนึ่งห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่อำนวยความสะดวกสิ่งของอุปโภคบริโภครวมถึงบริการต่างๆอีกมากมาย ซึ่งคนไทยเนี่ยแทบจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับห้าง Big C แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ Big C ไปเปิดห้างไฮเปอร์มาร์เก็ตที่มีขนาดใหญ่ในลาวแต่จริงๆแล้วเนี่ย Big C ในลาวเนี่ยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมาในนามของมินิ Big C นั่นเองก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีหลายสาขามากๆในลาวเนาะก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึง Big C ห้าง Big C ที่คนไทยรู้จักกันดีแล้วไปเปิดที่ประเทศลาวเนี่ยเราไปฟังคอมเมนต์ของคนลาวดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับห้างไทยห้างนี้อย่าง Big C ที่ไปเปิดในลาวเป็นครั้งแรกนะครับมาที่คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าแต่ละรายการสินค้าเนี่ยเบานะ แต่นั่นไม่ได้หมายถึงราคาฉันหมายถึงกระเป๋าของเราเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเบา <laughs> สำหรับความคิดเห็นข้อนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นความคิดเห็นเปรียบเทียบเปรียบเปยนั่นเองนะครับว่าสินค้าเนี่ยมันไม่ใช่ราคาเบานะครับแต่เป็นกระเป๋าของเขาเองนี่แหละที่จะเบาลงเมื่อซื้อสินค้านะครับโอเคมาที่ความคิดเห็นต่อมาปลาใหญ่กินปลาเล็กความหมายของปลาใหญ่กินปลาเล็กความคิดเห็นนี้เขาน่าจะหมายถึงว่าห้างใหญ่ๆเนี่ยกำลังที่จะทำให้ร้านค้าเล็กๆเนี่ยจะอยู่ไม่ได้พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าห้างเนี่ยมีทุกอย่างมีของใช้ทุกอย่างนะครับสำหรับความคิดเห็นนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆแล้วมันเป็นทางเลือกมากกว่าเนาะที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีทางเลือกในการซื้อสินค้าบางคนอยากจะเดินตลาดก็ไปเดินได้บางคนอยากจะเดินห้างแอร์เย็นๆก็มาเดินห้างนะครับผมนี่เป็นทางเลือกที่มากขึ้นถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมโอเคมาที่ความคิดเห็นต่อมาเขียนไว้ว่าชอบพนักงานแต่งกายสุภาพ ความคิดเห็นนี้ก็น่าจะหมายถึงพนักงานใน Big C ซึ่งแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามบริษัทก็จะแต่งตัวสุภาพเป็นเครื่องแบบยูนิฟอร์มที่ถูกกำหนดโดยบริษัทอยู่แล้วนะครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามาเปิดสาขาที่สวรรณเขตด้วยนะ ก็น่าจะหมายถึงว่าให้ไปเปิดที่สวรรณเขตบ้างสำหรับ Big C นะครับก็ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับโอกาสที่จะไปเปิดที่สวรรณเขตเนาะความคิดเห็นต่อมาคนเรามีเงินเยอะอะไรเปิดใหม่ๆเนี่ยก็ไปอุดหนุนตลอด นะครับผมความคิดเห็นต่อมาแพงมากครับสำหรับความคิดเห็นนี้น่าจะหมายถึงสินค้าที่มีราคาแพงนั่นเองเนาะจริงๆแล้วเนี่ยใน Big C มันก็มีราคาสินค้าที่บางอย่างก็ราคาไม่แพงบางอย่างก็ราคาแพงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสินค้าชนิดนั้นๆเนาะแล้วก็สินค้าทั้งหมดก็เป็นสินค้านำเข้าก็ต้องมีการเสียภาษีอะไรต่างๆมากมายหลายขั้นตอนนะครับผมมาที่ความคิดเห็นต่อมาราคาแพงเป็นสองเท่ามากกว่าสินค้าร้านค้าข้างนอกแต่ยังดียังมีสินค้าที่ห้างอื่นๆนั้นไม่มีนะครับสำหรับความคิดเห็นนี้ก็น่าจะหมายถึงสินค้าที่ราคาแพงกว่าตามร้านค้าข้างนอกนั่นเองแล้วก็รวมถึงเขายังบอกอีกว่าสินค้าบางชนิดเนี่ยห้างอื่นๆไม่มีแต่ว่าใน Big C มีก็น่าจะหมายถึงว่าใน Big C เนี่ยเขาอาจจะมีสินค้าชนิดใหม่ๆซึ่งสั่งตรงมาจากประเทศไทยซึ่งบางอย่างห้างในลาวอาจจะไม่มีสินค้าตัวนั้นนั่นเองนะครับมาที่ความคิดเห็นต่อมาแม่ค้าในตลาดจะขายให้ใครเนี่ยความคิดเห็นนี้ก็น่าจะคล้ายคลึงกับความคิดเห็นแรกที่ผมบอกนะครับอย่างที่รู้กันว่ามันเป็นทางเลือกเพิ่มเติมให้กับประชาชนนั่นเองนะครับก็บางคนเขาก็ไม่สะดวกเดินห้างบางคนอยากมาตากแอร์เดินเล่นช้อปปิ้งกินชิลๆก็มาเดินห้างเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนนั่นเองมาที่ความคิดเห็นต่อมาอีกสักพักเดี๋ยวโลตัสแมคโครก็ตามมาความคิดเห็นนี้ก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีห้างอย่างแมคโครโลตัสก็เข้ามาในลาวนะครับก็ผมมองว่าก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันเนาะสำหรับห้างแมคโครโลตัสพวกนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าแมคโครเนี่ยก็จะเป็นห้างที่ขายส่งซะส่วนใหญ่เนาะซึ่งในลาวนี่ผมไม่แน่ใจเนาะมีห้างประเภทนี้ไหมเนาะสำหรับแมคโครเนี่ยจะเป็นห้างที่ขายส่งให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะที่จะซื้อของไปขายนั่นเองมาที่ความคิดเห็นต่อมาสินค้ามีราคาแพงกว่าที่คิดไว้นะครับความคิดเห็นต่อมาพวกร้านค้าเล็กๆเนี่ยลำบากเลยทีนี้ก็นะครับหลายๆความคิดเห็นก็จะบอกในเชิงที่สินค้าแพงกว่าที่คิดนะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นที่เป็นห่วงร้านค้าเล็กๆนะครับว่าจะอยู่ยังไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มาความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสังเกตคนส่วนมากจะไปตากแอร์สำหรับความคิดเห็นนี้ก็บอกว่าสังเกตว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตากแอร์ซะส่วนใหญ่เนาะก็เป็นธรรมดาครับบางคนเขาอาจจะไปซื้อของบ้างเล็กๆน้อยๆไปตากแอร์เดินเล่นชิลๆนะครับผมไปดูบรรยากาศว่ามีอะไรใหม่ๆให้ดูบางคนอาจจะไปกินข้าวนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อของก็ได้นะไปเดินเล่นก็ได้เนาะสำหรับห้างนะครับผมโอเคความคิดเห็นต่อมาของใช้เยอะมากแต่พนักงานคิดเงินช้านะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไรที่มันใหม่ๆนะครับก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปเนาะบางจุดพนักงานอาจจะยังช้าอยู่เพราะว่าเป็นช่วงแรกๆนะครับที่มาเปิดรวมถึง ห้างก็เปิดได้ไม่กี่วันเนาะพนักงานก็ใหม่หมดนะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นคร่าวๆสำหรับ บิ๊กซี ที่ไปทำตลาดอยู่ที่ประเทศลาวผมมองว่าในอนาคตน่าจะมีห้างอีกหลายห้างตามเข้าไปในลาวอีกแน่นอนเนาะก็ต้องดูว่า บิ๊กซี เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนลาวขนาดไหนเนาะก็ต้องดูกันต่อไปแต่ผมมองว่าน่าจะได้อยู่เพราะว่าสินค้าของใช้ต่างๆเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีสินค้าทางเลือกมากมายนะครับให้กับผู้คนที่ไปใช้จ่ายใช้สอยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ